จะไปไหนกันจ้า วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหน
ไปบางแสนจ้า
บางแสนนะจ๊ะ
หาดจอมเทียน
กูไปบางแสนบอกลูกบอกไปหาดจอม
เออไปไหนกันแน่วะ สาวน้อยไปไหนจ๊ะสาวน้อยสาวน้อยไปไหนจ๊ะบอกเขาดิ ไปไหนไปไหน ไปไหน
ไปอยู่นั่นแหละไปหา
จ้าอีเฮ้ยกันจะมาหาลุงตู่วะ เอาเดินทางเอาเดินทาง วันนี้น้องสุดสวยจะไปเที่ยวทะเล
ไม่ใช่ทะเล
เออไปเที่ยวทะเลกัน เจนลีบอกเขาเรียกไปทะเลไหนลูก ไปกับลุงนคร Channel ฝากติดตามช่องลุงด้วย บอกเขาชื่อบอกเขาหน่อยเร็วบอกเขาหน่อยเร็ว เออ <laughs> กำลังจะเดินทางไปนะครับ เอาลิงไปด้วย2 ตัว
ตายแล้ว
ถึงแล้วครับวัดหงส์ทองออกจากทะเลเราแวะไหว้พระกันก่อน ครับนี่ครับถึงแล้ว
ถ่าย
พูดทำไมลูก นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะโดมชอบเลยเตี๋ยวห้อยขาเนี่ย
เขาปิดเหรอ
เปิดอยู่ลูกเก็บนมลงเลย ดีเลยครับทางวัดโอ้คนน่าจะเยอะเนี่ย วันนี้วันเข้าพรรษาเลยครับนี่ รถจอดอยู่ข้างนอกเลย
ลองหยุดคิดสักนาที
โอ้คนน่าจะเยอะครับ
ใช่แบบ
โอ้
คนเยอะมาก
คนเยอะเลยวันนี้คนเยอะมากที่จอดรถเต็มเลยเนี่ย
โอ้เต็มมาเลยวันนั้นไม่เต็มนะ
ดูดิจะมีที่จอดรถเปล่า
ไม่มีไม่มี
วันนี้มีตลาดมีของขายเยอะแยะเลยนะครับ มีหอยกุ้งปูปลา มีทุกอย่างครับ
มีทุกอย่างแต่ไม่มีปู
มี
นี่สิ
อย่างนั้นเขาจะเรียกว่าทะเลเหรอกะ
เออ คนเยอะครับคนเยอะวันนี้คนเยอะมาก
คนเต็มเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับนะ ถึงแล้วถึงแล้ว
ท้าวเวสสุวรรณ
ผม นี่ก็บอกเขาหน่อยอยู่วัดหงส์ทอง เขาตอนเข้าอันดับแรกจะเข้าไปที่ไหนก่อน ไหว้อะไรก่อน
ไหว้ท้าวเวส
ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ วัดหงส์ทองนะครับหงส์ทอง คนเยอะครับวันนี้มันเข้าพรรษาคนเยอะมาก จุดคัดกรองตรงนี้นะครับนี่ นี่มีจุดคัดกรองอย่างดีนะครับอันนี้ก็
ฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อก่อนเข้า เราก็ผ่านอุโมงค์มาแล้ว ฮะ <laughs> โอ้ เด็กก็หลับนะครับนี่เด็กก็หลับ ดูอะไรครับดูอะไรครับ
ปลาตีน
อ๋อ <laughs> บรรยากาศเนี่ยนะครับ นี่ก็ มาแม่ชี วันนี้ก็วันเข้าพรรษาถือศีลกินเจนะครับ นี่โอ้ลูกปูเยอะเลยครับมันขยายไม่ได้เพราะว่ามันกันสั่นอยู่
ปูเยอะมากเลยอ่ะ
อยากเห็นปูก็มาดูวัดหงส์ทองนะครับเยอะจริงเยอะจริง นู่น
ยังหลาย
เด็กไม่เคยเห็นปลาตีนนะนี่ เด็ก <laughs> ไม่เคยเห็นปลาตีน บรรยากาศนะครับ ติดทะเลแต่วันนี้น้ำลงนะ น้ำลงวันนี้น้ำลงไม่มีน้ำ ไม่มีปลา
น้ำมันขึ้นไงแล้ว
วันนี้น้ำลงน้ำลง วันนี้ที่วัดนะครับ เราจะถวายเทียนมันเข้าพรรษากันครับนี่
ไข่
บรรยากาศที่วัดหงส์ทองนะครับเอาให้ดูก่อนรอบๆที่วัด นี่ครับมีตะไคร่ด้วยนะ นี่ ขอว่าได้รับขอให้ YouTube ลูกดังเปี้ยงๆนะครับ <laughs> คนรู้จักเยอะๆมืดนะ ปรับแสงให้ละ
เมืองไทยที่มันจับ
เดี๋ยวให้หลานจับไข่ให้นะครับ หยิบจับไปลูกจับเร็ว จับเร็ว ยังเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น เราก็จะมาทำบุญนะครับ
จ้า
สาธุสาธุ
ขายร่ำรวยร่ำรวยจ้าปีไหนจ้า
ปีจอครับ
ปีจอ
นี่ครับปีจอ
ปีจอจ้า
ครับ
ปัจจัยใส่ตู้เลยจ้า
ครับ เดินใส่ตู้หน่อย
นามสกุลวันเดือนปีเกิดด้านหลังนะจ้าแล้วก็อธิษฐานขอพรสิ่งที่เราปรารถนานะจ้า
นะครับ เร็ว
จ้า บ่าย 3 โมงก็จะรอแล้วจ้า
บ่าย 3 โมงก็จะรอนะครับ
รอมาเป็นคู่ตั้งอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ
แกงนี้ไปทำสังฆทานตรงนี้นะครับ มันเกิดน้ำเต้าเขา <laughs> แก่พระภิกษุสงฆ์ จงรับ ซึ่งสังฆทาน ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แด่ข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า
สาธุ
ไป
หยดเข้าไป
ถวายด้วยก็ได้หรอก วางเลย สาธุ อ้าวเด็กตื่นแล้วสบายแล้วเด็ก มึงตื่นแล้วจ๊ะ ฮะ <laughs> ก็วันนี้คนเยอะนะครับผมไม่เดินไปถึงตรงเจดีย์กลางทะเลนะครับเพราะว่าคนเยอะก็เลยไม่ขี้เกียจเบียดเข้าไป ก็ใครว่างๆก็มาดูได้นะครับที่วัดหงส์ทองนี้ทะเลตรงนี้ ก็มาได้นะครับนี่ครับบรรยากาศสวยดีครับ ร่มรื่น มาไหว้พระกันครับนี่บรรยากาศของทะเลนะครับ ที่ทะเลมาดูกันได้นะครับ มาทำบุญไหว้พระกันครับ โอเคนะครับ ถึงทะเลแล้วครับ <laughs> ไปไหว้พระกันเสร็จแล้วก็มาเที่ยวทะเลปิดท้ายนะค่อยกลับกัน บางแสนครับบางแสน เก็บบรรยากาศ อ้าว หากันตั้งนานกว่าจะเจอเก็บบรรยากาศ
มาตั้งแต่8 โมงเพิ่งเจอกันเนี่ย
<laughs> คนสั่งก็สั่งไป ความสนุกของเด็กๆนะครับ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
อ้าว ก่อนจะถึงทะเลก่อนจะเจอกัน หากันตั้งนาน
หมดเวลาพอดี
จะอีก่อนจะอีก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
บาย
เก็บบรรยากาศให้ดูนะครับ แสน มาไกล เดี๋ยวเดินเก็บบรรยากาศให้ดู วันหยุดก็มาเที่ยวกันได้นะครับ
บายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เลือตาเด็กอ่ะเลือตาเด็กอ่ะฮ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 ะ
เด็กดื้อ เด็กดื้อ ทำทะเลก็มีนะพี่ปูปลาก็อร่อย เดี๋ยวคุณผู้ชม ใส่มะนาว
ราคาตามนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่ราคาตามเมนูเลย ไม่มีชาร์จไม่มีช็อต
อยากเล่นน้ำ
บ้าเลย
ท้ายได้กินเหล้ากินข้าว
ถ่ายด้วยนะ
ฮะ ถ่ายดิเนี่ยกินช่วงกินข้าวเนี่ย มา เด็กๆกินซะ มากินไก่วันเนี้ย ลมแรงลมแรง
เปรี้ยวมากเลยอ่ะ
อะไร อะไรอีก